สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เทศบาลนครแม่สอดครับผมขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสด การแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับผมในโซนภาคเหนือครับ วันนี้เจ้าบ้านครับผมนอร์ทเทิร์นนครแม่สอดยูไนเต็ดครับผมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของพิษณุโลกยูนิตี้ฮะ ในส่วนของ ครับเกมเริ่มครับเป็นแม่สอดครับผมบุกจากซ้ายไปขวาครับผมเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะ จำนง จำนงหยอดเข้ามาโอ้โหแล้วโอ้โหสุรชัด เปิดเข้ามาโอ้โหตรงนี้บอลอยู่ไหนโอ้โห ล้มลงไปกันหมด โอ้โห ได้ขึ้นมาสักครู่ไม่ทราบว่าบอลติดใครเหมือนกันครับไม่รู้ว่าติดพวกเดียวกันเองหรือติดฝั่งทางด้านของ เปิดเข้ามาแล้วสับบัตรแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหทางด้านของ ฮาเมดเดซิซี่ครับผมนะช่วยให้ทางด้านของพิษณุโลกยูนิตี้ครับผมขึ้นนำไปก่อนครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ทีมสโมสรพิษณุโลกยูนิตี้ ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสามสิบหก เดียร่าโซบาฮาเมดเดซิซี่ มาแล้วอาครับ เสวันเสวันเปิดเสาสองตรงนี้โหคมสันเข้ามาไม่ทัน ชมพูงัดมาแล้วไม่มีธงไม่มีธงมานะเสวันเสวันเสวันเอียงตัวแล้วปั่นขวาโอ้โห ว้า ยังไม่ผ่าน ถูกมาที่เสวัน ชมพูเปิดเข้ามาแล้วโดนตัดด้านนี่โอ้โห เรียบร้อยครับผมนะสองประตูต่อศูนย์โดยผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบฮะ เป็นทางด้านของโรดิเกวสโมเดราเฮียวฮิเม่ฮะ กระโดดชิงตัดหน้าสิริภพทำประตูเข้าไปฮะ ทีมสโมสร เจษฎากรยก มาก็ ปล่อยครับทางด้านของนฤทธิ์ครับแล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับผมเป็น ทางด้านของพิษณุโลกยูนิตี้ครับผมบุกมานำทางด้านของนอร์เทิร์นนครแม่สอดยูไนเต็ดครับผมได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผม ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วปั่นอ้อมกำแพงโอ้โห หลุดกรอบไปพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้ห่างอะไรเยอะครับแล้วศิริภพ จะเล่นโดยสันติครับลูกนี้ฟรีคิก สันติหยอดมาแล้วโอ้โหอภิสิทธิ์ว่าสะบัดไม่โดนครับลูกนี้อภิสิทธิ์ ชัชวานยิงไกลตรงนี้ฉลับฉลับแล้วสกุลถึงก่อนผู้ตัดสินว่าไงครับชี้เป็นจุดโทษครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณ ประสิทธิ์วิ่งเข้ามายิง เรียบร้อยครับตีไข่แตกไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับโดยเจ้าประสิทธิ์แสนคำลือ ครับสันติครับ สันติปั่นโค้งโค้งออกมา จุดการตรงนี้แล้วขึ้นอีกทีหนึ่งบอลอยู่ที่อังเดครับให้มาชัดหวานหูตรงนี้คนพึบพับคนเพียบอภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์ไหลมาประสิทธิ์ปานมาก็ สันติฝากเข้าในมาชัชวาน ให้อังเด อังเดเอาครับอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์เฮ้ย เตะมุมโดยณัฐวัฒน์ณัฐวัฒน์โยกย้อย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 มาชัชวานโอ้โหมาขวางกันเองครับแม่ แล้วทันไม่ทันอภิสิทธิ์ตรงนี้ติดที่ทางด้านของชมพูแล้วผู้สินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับผมเป็นว่าได้ของ พิษณุโลกยูนิตี้ครับผมบุกมาเก็บสามคะแนนครับผมนะเอาชนะทางด้านของนอร์เทิร์นนครแม่สอดยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแบบสุดมันครับผมนะ